1 2 3 4 7 8 และ 9 คนที่มีเลขดังต่อไปนี้หลัง 15 มกราคมนะคะ 1 2 3 4 7 8 และ 9 คนที่มีเลขในชีวิตนะคะเป็นเลขเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นเลขวันเกิดเลขเดือนเกิดเลขปีเกิด ทะเบียนบ้านนะทะเบียนรถประจำตัวบัตรประจำตัวประชาชนนะเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะหรือรหัสพนักงานก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้หลัง 15 มกราคมเป็นต้นไปหลังดาวอาทิตย์ย้ายครึ่งเดือนหลังของมกราคม 2567 ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะขอพรสิ่งใดไว้มีโอกาสสมดังใจปรารถนาต้องบอกเลยว่าพลังบุญแรงพลังบุญดีแต้มบุญสูงมากๆในช่วงเวลาหลังจากนี้เป็นช่วงจังหวะดีๆจังหวะขาขึ้นของชีวิตจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายมีโชคมีลาภนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องที่เหนือความคาดหมายนะต้องบอกเลยว่าจะเกิดความสุขความสำเร็จโชคลาภความสำเร็จหรือความโชคดีกับคุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันดวงเปิดชะฟ้าเปิดดวงชะตาเปิดนะหยิบจับทำอะไรมันง่ายดายความสำเร็จเข้ามาอย่างง่ายดายเหลือเกินนะดูจากพลังงานตรงนี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้พลังงานตรงแบบนี้ต้องบอกเลยนะหลัง 15 มกราคมเป็นต้นไปครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 ดวงชะตาดีๆนะสิ่งดีๆความสุขความสำเร็จความสมหวังเกิดขึ้นกับคุณอย่างง่ายดายแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแน่นอน ใครแล้วทำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ